ได้ยินข่าวว่าพี่ต้นจะขายบ้านจริงหรือเปล่าพวกเรา
พี่วินเตอร์เขาติดป้ายอยู่ข้างบนน่ะ น่าจะเป็นความจริงน่ะ พี่ต้นจะขายบ้านจริงๆเหรอ
ใช่แล้ว พี่จะขายบ้านหลังนี้แล้ว พี่จะไปอยู่จังหวัดนครพนมแล้ว เดี๋ยวพี่ลงไปคุยด้วย
แล้วเราจะเอาไปแพ็คให้ใครถามจริง
พี่จะขายบ้านเลยนะ พี่จะขายบ้านเลยนะ พี่จะไปอยู่นครพนมแล้วนะ คิดถึงพี่ไหม <laughs> ไม่คิดถึงเหรอ ห้ามร้องไห้นะ โอเคไหม
พี่ต้นไปอยู่จังหวัดนครพนมแล้วและหนูจะทำคลิปกับใคร
ในขณะที่พี่ยังอยู่ตรงนี้อยู่ ให้พวกเราเรียนรู้ วิชาจากพี่ได้มากที่สุด พี่จะบอกวิธีการถ่ายหนังสั้น วิธีการถ่ายคลิป วิธีการตัดต่อ เอาไว้ในกลุ่มไลน์ให้พวกเราได้เรียนรู้กัน เวลาที่พี่ไปอยู่นครพนมแล้วพวกเราจะได้ทำได้ โอเคไหม คนเนี้ย ต้องตั้งใจทำทุกคนเลยไปฝึกตัดต่อมาด้วย เดี๋ยวคลิปต่อไปเป็นหนังสั้น เดี๋ยวพี่จะให้พวกเราเนี่ยไปตัดต่อนะ แล้วก็ตัดต่อแล้วก็ส่งงานให้พี่ดู โอเคไหม จริงๆพี่ก็ อยู่ที่นี่แล้วก็รู้สึกว่ามีความผูกพันกับบ้านหลังนี้